สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น สุกี้ตี๋น้อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่ว่าใครที่เป็นแฟนของคุณเกี๊ยก วัทธิกร ซึ่งใครที่ยังไม่รู้จักต้องบอกว่าคุณเกี๊ยกเป็นดารามากความสามารถ แสดงได้หลากหลายบทบาทและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆหลายต่อหลายคน คุณเกี๊ยกเองมีความตั้งใจมากในการประกอบวิชาชีพ ศิลปะการแสดงตรงนี้ เวลาที่เขาว่างเขาก็เอาเวลาของเขาไปทำรายการของตัวเองในช่อง YouTube ชื่อช่อง ZIGZAG GO ZIGZAG GO นี่เป็นรายการที่เขาบอกว่าออกไปเล่นให้สุด อย่าหยุดสนุกกับชีวิต นี่คือเรื่องราวของ ZIGZAG GO และวันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักอีกผลงานหนึ่งของเกี๊ยก วัทธิกรครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงช่อง 3 ที่มากความสามารถรอบด้านจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเกี๊ยก วุฒิกร ที่นอกจากจะมีผลงานละครให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลากันแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่หนุ่มคนนี้เขาสนใจและทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ นั่นก็คือการทำช่อง YouTube ในช่องที่มีชื่อว่า ZIGZAG GO นั่นเอง เรียกว่าช่องนี้นะคะ นอกจากจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ พร้อมกับเพื่อนร่วมทางของเขากันแล้ว ยังมีคอนเซปต์ในชื่อที่ว่าออกไปเล่นให้สุดอย่าหยุดสนุกกับชีวิต
ดวงมาด้วย จึงไม่แปลกเลย ที่จะเห็นนักท่องเที่ยวแห่มาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากในช่วงฤดูฝน
ต้องบอกเลยนะคะว่าเราดูช่องนี้แล้วเนี่ยเหมือนได้ไปเที่ยวกับพวกเขาในสถานที่นั้นจริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายทอดและก็เล่าเรื่องราวออกมาได้สมจริงมากๆ แถมภาพที่ได้เห็นนะคะ รวมถึงมุมกล้องที่เขาถ่ายเนี่ยยังสวยงาม ทั้งมุมกล้องจากโดรน มุมกล้องจากกล้องที่ถือเซลฟี่ แถมยังมีการพากย์เสียงบรรยายเรื่องราวเพื่อเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปอีกด้วยล่ะค่ะ
เรามีแผนการเดินทางรอบประเทศไอซ์แลนด์โดยใช้รถบ้านส่วนตัว และแวะเที่ยวตามจุดต่างๆ การที่จะขับให้ได้รอบประเทศนั้น เราจะต้องขับทั้งหมดถึง 1,491 กิโลเมตร ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาประมาณทั้งหมด 10 วัน หลังจากพวกเราเติมพลังงานกันอย่างเต็มที่ พวกเราก็รีบไปรับรถบ้านกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Black Sea ใช่ป่าวะ Black Sea ทะเลดำ Black Sea Black Sand Black Black อะไรก็ได้ เอาเป็นว่า
ฟ้าเปิดแล้ว
หลังจากที่ฝนตกหนักมากตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นฝนตก เป็นโอกาสให้กับพวกเราที่สามารถเดินทางมาถ่ายรูปเล่นได้แต่ว่ามันยังครึ้มอยู่ Come here come here เห็นไหมเนี่ยรอบๆก็จะประมาณนี้นะ อากาศยังไม่เย็นเท่ากับวันที่ไปเครื่องบินร้าง อันนั้นน่ะหนาวมาก แต่ว่าเฮ้ยเดินต้องระวังลื่นนะ เพราะว่ามันชุ่มมาก ข้อดีก็คือหลังจากที่ฝนตกหนักมากๆคาดว่านักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะมากเขาอาจจะไม่ได้เดินทางมากันเยอะเท่าไหร่
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยรับชมในช่องนี้นะคะ สามารถเข้าไปติดตามรับชมการท่องเที่ยวพร้อมบรรยากาศความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองของหนุ่มเกี๊ยก วัทธิกรเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะคะ ทางช่อง YouTube ZIGZAG GO รับรองว่าภาพสวยทุกคลิปอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของพวกเรา และถ้าอยากให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหน พิมพ์บอกไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับ ถ้าพวกเรามีโอกาส พวกเราจะไปเที่ยวและมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ ZIGZAG GO ของเกี๊ยก วัทธิกรด้วย ใครที่อยากติดตามเกี่ยวเรื่องการท่องเที่ยวพร้อมภาพบรรยากาศที่สวยงามในมุมมองของเกี๊ยก น่าสนใจมากๆเข้าไปดูกันนะครับ ช่วงหน้าผมกลับมาพร้อมกับใครที่เป็นแฟนของ To Love To Sweet Bullet จากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นสักครู่หลังโฆษณาครับ